เอาแบบนี้เลยที่ทุกคนบอกว่ามันจะดีต่อสุขภาพครับ นี่เลยน้ำผลไม้
น้ำผลไม้เราคิดว่าเอ๊ะมันน่าจะดีต่อสุขภาพใช่ไหมคะเพราะมันน่าจะมาจากผลไม้เป็นหลักแต่น้ำผลไม้เนี่ยต้องบอกเลยว่าจะเต็มไปด้วยน้ำตาลที่ค่อนข้างเยอะรวมทั้งถ้าเป็นน้ำผลไม้ที่ไม่ใช่
ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเป็นน้ำตาลที่เติมเข้าไปที่มีผลต่อระดับน้ำตาลค่อนข้างมากก็จะมีคำถามว่าเอ๊ะหรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็นน้ำผลไม้คั้นสดก็น่าจะดีกว่าหรือเปล่าก็ดีกว่านิดนึงในแง่ของ
อืม อ๋อ อืม
<laughs> มันไม่ได้เติมน้ำตาลเข้าไปเพิ่มแต่ในแง่ของโดยมวลรวมของปริมาณน้ำตาลในน้ำผลไม้คั้นสดหรือน้ำผลไม้แบบบรรจุกล่องเนี่ยก็จะไม่ได้แตกต่างกันมากนะคะแนะนำว่ารับประทานเป็นผลไม้ที่เป็นลูกจะเหมาะสมที่สุดเพราะว่าน้ำส้มหนึ่งแก้วต้องใช้ส้มถึงประมาณอย่างต่ำสามผล
อ๋อ อือฮึ โอ
ซึ่งเท่ากับ้ว่าเราจะได้รับปริมาณน้ำตาลจากผลไม้ที่มากเกินไปนอกจากในเรื่องของใยอาหารที่เราจะได้จากผลไม้สดแล้วเนี่ยในเรื่องของวิตามินที่มันเซนซิทีฟหรือว่ามันไวต่อการเสื่อมสลายก็คือวิตามินซีในผลไม้ที่เราคาดหวังว่าอยากจะได้เพื่อดูแลสมองถ้าเป็นผลไม้แบบสดแบบนี้เราก็จะได้อย่างเต็มที่สำหรับวิตามินซีในผลไม้ที่เราได้หรือจากวิตามินซีจากอาหารเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นในเรื่องของการสร้างสารกาบาที่ดูแลสมองของเราได้ค่ะ
อ๋อ นี่เลย ส้มเป็นตัวเลือกที่ดีเลยนะ
ใช่เลยค่ะ